ขอแนะนำตัวแรกนะครับที่จะเป็นตัวที่เรามีความตั้งใจนะครับที่จะพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นคริปโตเคอเรนซีของเราเนี่ย2ตัวนะครับในตัวแรกเลยเนี่ยซึ่งเราจะทำในจุดแรกเนี่ยเป็น utility พร้อมใช้นะครับที่เป็นโทเก้นก่อนนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมและมีการที่ขออนุญาตจากทางสำนักงานกลต.แล้วก็หน่วยงานกำกับต่างๆเนี่ยในอนาคตนะครับณสถานะปัจจุบันเนี่ยนะครับของเหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญ SPEEDKUB นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ เป็นเรื่องของกิจกรรมทางด้านการตลาดนะครับในการสะสมแต้มนะครับใช้สำหรับเป็นส่วนลดต่างๆนะครับโดยที่ตัว SPEEDKUB เองเนี่ยจะเป็นตัวช่วยส่งเสริมนะครับในเรื่องของ Ecosystem ของทาง SABUY Speed นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีร้าน Drop Off อยู่ในเครือของเราเนี่ยมากกว่า 13,000 แห่งทั่วประเทศนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีพันธมิตรนะครับที่เป็นบริษัทที่ทำหน้าที่ในการรับส่งพัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็น Kerry Orange Ninja Van นะครับซึ่งพันธมิตรเหล่านั้นเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากการที่เราเอา SPEEDKUB นะครับมาสร้างในกิจกรรมทางการตลาดนะครับอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดวันนี้เนี่ยท่านอยากได้ SPEEDKUB นะครับท่านก็แค่เปิดนะครับลงทะเบียนท่านก็จะได้รับ SPEEDKUB นะครับ 1,000 แต้มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าท่านได้มีการส่งสินค้าอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะผ่าน SABUY Speed ที่สาขาไหนนะครับท่านก็จะได้รับนะครับเหรียญเพิ่มขึ้นอีกซึ่งเหรียญเนี่ยสามารถจะสะสมนะครับใช้แลกหน้ากากนะครับใช้แลกเสื้อนะครับรวมถึงเป็นส่วนลดในการขนส่งได้นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้พันธมิตรต่างๆเนี่ยสามารถเอา SPEEDKUB นะครับในขณะที่ยังไม่สามารถจะเป็นพัฒนาขึ้นมาเป็นคริปโตเคอเรนซีณตอนนั้นเนี่ยณปัจจุบันก็สามารถใช้งานก่อนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเอามาเป็นส่วนลดในการส่งพัสดุต่างๆนะครับกิจกรรมทางการตลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสะสมแต้มการใช้แต้มให้เกิดประโยชน์นะครับตอนนี้ SPEEDKUB ก็พร้อมให้บริการนะครับสำหรับลำดับถัดไปเนี่ยเราก็คงได้มีการพัฒนานะครับให้ SPEEDKUB เนี่ย ขยายกิจกรรมเนี่ยไปในวงที่กว้างขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะครับเรื่องของ e-commerce นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยทาง SABUY เนี่ยก็ได้คุยกับ partner มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าตัว SPEEDKUB เนี่ยจะสร้างกิจกรรมนะครับในเรื่องการส่งเสริมนะครับการตลาดเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งการรับส่งพัสดุนะครับการเดินทางนะครับรวมถึง e-commerce ที่จะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในครั้งนี้นะครับเราก็เปิดตัวนะครับโทเก้นอีกตัวหนึ่งที่ชื่อ FIT Token นะครับ FIT ของเราเนี่ยเป็น FIIT นะครับซึ่งวันนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านลงทะเบียนนะครับในเรื่องของตัว FIT Token เนี่ยท่านก็จะได้ FIT Token ไปเลยนะครับแต่กิจกรรมนะครับของ SPEEDKUB แทนที่ท่านจะต้องไปส่งของนะครับหรือตอบกิจกรรมทางการตลาดอื่นๆของตัว FIT Token นะครับวันนี้เองเราก็เปิดเกม Fit Run นะครับทั้งในงาน Money Expo และงาน Crypto Expo นะครับให้ทางท่านที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมซึ่งในการร่วมกิจกรรมเนี่ยท่านก็จะได้ point นะครับแล้วถ้าท่านอยู่ใน Leaderboard นะครับก็คือเป็น 5 ท่านที่ สามารถสะสมแต้มได้เยอะที่สุดในการเล่นกิจกรรมในการออกกำลังกายของเรานะครับในรอบ2 ชั่วโมงนะครับเราจะตัดรอบกันเนี่ยท่านก็จะได้ point พิเศษนะครับซึ่งของแจกเนี่ยเราก็มีมากมายนะครับก็อยากจะชวนทุกคนเนี่ยให้เข้ามาร่วมนะครับตัว FIT Token เนี่ยวัตถุประสงค์ของทาง SABUY เองเนี่ยเราต้องการสร้างเรื่องของ community นะครับส่งเสริมการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพนะครับกิจกรรมในช่วงแรกๆของเราเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการเล่นเกมผ่าน mobile นะครับเพื่อออกกำลังกายนะครับในอนาคตนะครับเราก็จะมีเรื่องของการแข่ง virtual run นะครับมีเรื่องของการ run ที่เป็น physical run นะครับไม่ว่าจะเป็น ที่พัทยาเองที่เราตั้งใจไว้นะครับที่หัวหินในกรุงเทพนะครับแล้วก็หลายๆจังหวัดที่เราจะร่วมกิจกรรมเหล่านั้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเราก็มีกิจกรรมที่เราใช้เรื่องของ FIT Token ไปเป็นส่วนลดกับโรงพยาบาลนะครับวันนี้เองเนี่ยเราก็มีสปอนเซอร์อย่างเช่นโรงพยาบาลบางปะกอกนะครับในเรื่องของตัว streetwear นะครับ sneaker ที่คนรู้จักกันก็อย่างเช่นของแบรนด์ Carnival นะครับ ตัวกิจกรรมทางการตลาดอย่างเช่นพวกเครื่องดื่มซีวิตนะครับศูนย์แคลอรี่นะครับมีไปถึงตัว M100 M150 นะครับก็ต้องเรียนว่าเราก็เตรียม เรื่องเหล่านี้นะครับสำหรับมาช่วยทำให้ตัว FIT Token เนี่ย เป็นสีสันนะครับก็เรียนว่าเรายังมีอะไรอีกเยอะมากสำหรับ FIT Token ที่จะออกมานะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้เริ่มสะสมนะครับตัว FIT Token แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับวันหนึ่งนะครับเมื่อเราพร้อมเรามี eco ที่เรียกว่าแข็งแรง fundamental เราดีมากๆนะครับเราก็พร้อมนะครับที่จะขออนุญาตแล้วก็แปลงให้มันออกมาเป็นตัวคริปโตเคอเรนซีที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่า 2 เหรียญนะครับตัว SpeedKub สำหรับเราเนื่องจาก eco ของเราเนี่ยวันนี้เรามีรายการรับส่งพัสดุเนี่ยมากกว่า 3 ล้านชิ้นต่อเดือนอยู่ในระบบของ SABUY อยู่แล้วนะครับบวกกับตัว partner เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่ากิจกรรมเนี่ยนะครับในหลักล้านกิจกรรมต่อเดือนเนี่ยอันนี้เป็นความที่เรียกว่าไม่ยากมากนะครับความท้าทายของเราจะมาอยู่ที่ FIT Token นะครับเราคงต้องออกสีสันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมการดึงดูดกิจกรรมต่างๆซึ่งเช่นเดียวกันเราก็ตั้งใจนะครับให้ FIT Token เนี่ยโดดเด่นไม่แพ้กับ SpeedKub นะครับ